อายุ สี่ เดือน ทักษะมองตามสิ่งของที่เคลื่อนที่ได้เป็นมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อุปกรณ์ ลูกบอลผ้าสีแดง ขั้นตอนวิธีประเมิน หนึ่ง ผู้ประเมินจัดเด็กในท่านอนหงายบนพื้นราบ สอง ผู้ประเมินถือลูกบอลผ้าสีแดงห่างจากหน้าเด็กประมาณ สามสิบ เซนติเมตร สาม กระตุ้นเด็กให้มองที่ลูกบอลผ้าสีแดง สี่ ผู้ประเมินเคลื่อนลูกบอลผ้าสีแดงเป็นแนวโค้งทางด้านขวาหรือด้านซ้ายของเด็กอย่างช้าๆ แล้วเคลื่อนไปทางด้านตรงข้ามประมาณ สาม ครั้ง เกณฑ์ผ่าน เด็กมองตามลูกบอลผ้าสีแดงเป็นมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้ หนึ่งถึงสาม ครั้ง